เมื่อโลกยังไม่หยุดหมุน ชีวิตคนเราก็ยังคงต้องดำเนินต่อไป แต่ละคนล้วนมีเป้าหมายเป็นของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นป้าขายหมูปิ้ง ลุงขายเคฟ แม่ค้าส้มตำ ป้าขายข้าวไข่เจียวร้านโปรด อาชีพอิสระ อาชีพที่ไม่ได้อยู่ภายใต้บริษัทหรือองค์กรอะไร อาชีพที่หารายได้เลี้ยงปากเลี้ยงท้องด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง ภายใต้รอยยิ้มมากมาย ที่เบื้องหลังอาจจะมีภาระที่ต้องแบกรับเอาไว้ ใครจะรู้ และแม้ว่าตอนนี้ฉันจะอยู่ท่ามกลางผู้คนมากมาย แต่ในใจกลับรู้สึกโดดเดี่ยวใช่ค่ะ ฉันเป็นโรคลิ้นหัวใจรั่ว หมอบอกว่าให้เข้ารับการรักษาโดยการผ่าตัดเปลี่ยนลิ้นหัวใจ เอาไงต่อกับชีวิตดี ใช่จริงด้วย ถึงแม้ระหว่างที่เรานอนพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลจะไม่สามารถวาดรูปขายได้ ไหนจะเงินค่ารักษาพยาบาลอีก แต่ยังไงเราก็ยังมีเงินทดแทนจากการขาดรายได้ที่ได้จากประกันสังคมมาตรา สี่สิบ ที่เราสมัครและจ่ายเงินสมทบเอาไว้นี่นามีความสุขทุกครั้งที่ภาพวาดของเราสร้างรอยยิ้มให้กับคนอื่น อยากมีชีวิตเห็นสิ่งเหล่านี้เป็นนานๆ รู้สึกอุ่นใจเมื่อรู้จักกับประกันสังคมมาตรา สี่สิบ ขอบคุณที่ดูแลเราในวันที่เราไม่มีใคร